สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 นะครับวันนี้จะตรงกับวันขึ้น3ค่ำเดือน 3 ปีมะโรงงูใหญ่นะครับชาติกำเนิดหรือชนสาเป็นเทวดาผู้ชายนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง 7 วันเลขนำโชคสีมงคลนำโชคในวันนี้นะครับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคนที่รับชมอยู่นะครับ ทั้งใน TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใคร ที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดี ให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับเพื่อที่จะเคลียร์เรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีออกไปเปิดโชคเปิดลาภให้เข้ามานะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับมีค่าเปิดดวงอยู่ที่599 บาทย้ำนะฮะ599นะฮะเพราะว่าอะไรหลายคนถามกันเยอะเลยนะครับ นะแต่ถ้าใครสนใจนะครับสามารถ โอนเงินจองคิวไว้ที่ inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมไว้ได้เลยสีนำโชคของวันนี้ดึงดูดการเงินนะครับวันนี้ก็จะเป็น สี ม่วงนะครับสีที่ดึงดูดความรักวันนี้จะเป็นสีชมพูสีที่นะอุปถัมภ์นะเสริมดวงนะก็จะเป็น สีส้มนะสีที่ดึงดูดเรื่องการงานก็จะเป็นสี เหลืองอ่อนนะครับสีที่ห้ามใช้ก็คือ สีเทาดำนะฮะ ส่วนเลขนำโชคนี้ได้แก่เลข 6 เลข 3 เลข 2 เลข 4 เลข 7 เลข 5 และเลข 9 นะครับผมสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับ แล้วก็กดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานนะฮะจิตอันเป็นกุศลขอให้ครูบาอาจารย์ช่วยเปิดดวงเปิดชะตาให้กับคุณนะครับนะให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในวันนี้นะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผม โอเคนะครับได้ไพ่หนึ่งเด็กถือไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆงานใหม่ๆนะครับนะเข้ามาคนที่เปิดกิจการใหม่ๆก็จะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับงานดีครับการเงินก็เช่นกันวันนี้เงินดีนะครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเก็บเงินเล็กผสมน้อยก็จะดีขึ้นสุขภาพต้องออกกำลังกายกันหน่อยนะครับเฟรชชี่แข็งแรงครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ก็นะคุณเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงจึงมีคนมาชอบคุณเยอะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนะครับมักจะคลี่คลายนะฮะนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่นะมองโลกในแง่ดีนะความรักก็จะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปไหว้พระปางถวายเนตรเติมน้ำมันตะเกียงนะครับทำบุญนะถวายสังฆทานกันด้วยนะครับเพื่อต่อโชคต่อลาภต่อบุญกุศลให้กับตัวคุณเองท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับผม โอ้โห ได้ไพ่6ไม้เท้านะครับ วันนี้กิจการงานของคุณนั้น happy นะครับ วันนี้งานของคุณจะประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาก็แล้วแต่วันนี้ งานคุณมาดีแล้วนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้นะคนค้าคนขายก็จะได้กำไรงามสุขภาพนะครับ วันนี้นะ ก็ต้องแข็งแรงนะครับบำรุงร่างกายกันด้วย ความรักคนโสดนะครับ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ เป็นคนเก่งจึงมีคนมาชอบเยอะ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักมั่นคงสมบูรณ์แบบ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับ ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้ ถวายสังฆทานยาจะได้เสริมดวงเสริมชะตาของคุณให้มากขึ้น เงินทองไหลมาเทมาท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ โอ้โห ได้ไพ่นะ The Magician วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะก็จะได้รับโครงการจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือนะครับ คุณมักจะต้อง มีโอกาสได้พูดคุยเจรจากับผู้ใหญ่ดีครับ การเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้มักจะได้โชคลาภหรือการค้าขายดีนะครับ แต่ก็พูดเยอะนิดนึงนะครับ สุขภาพนะครับ วันนี้นะแข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้น ความรักคนโสดนะครับ วันนี้ เนื่องจากคุณเป็นคนร่าเริงสนุกสนานจึงมีคนมาชอบคุณเยอะ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรัก happy นะครับนะ มักจะต้องมีการเปิดใจพูดคุยกันนะฮะแต่ก็ดีขึ้นนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสายญาตินะครับนะทำบุญเอาผักผลไม้ไปถวายพระถวายสังฆทานกันด้วย เพื่อ เปิดโชคเปิดลาภให้กับคุณมากขึ้นนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนนะครับ โอเคนะครับ ได้ไพ่นี่เลยนะครับKnight of Wands วันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรหรือว่างานที่คุณทำอยู่นั้น active ดีเลยนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้จะได้รับเงินที่ได้จากการทำงานของคุณนะครับนะได้กำไรงามเลยนะครับนะสุขภาพวันนี้ให้ระวังปัญหานะครับในเรื่องของการเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานหนัก ความรักคนโสดนะครับ วันนี้นะฮะจะมีคนเข้ามาชอบนะครับนะเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งแล้วก็ มีเสน่ห์ด้วยนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักถือว่าดีมากนะครับ เพราะนะต่างคนต่างเข้าใจกัน วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ นะพระปางอุ้มบาทพุธกลางวันพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับ ผมแล้วก็จะดีนะครับ ถวายสังฆทานนะน้ำฉันน้ำใช้กันด้วยนะครับ จะได้เสริมโชคลาภนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ ได้ไพ่โอ้โหนะฮะ Age of Cup วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ จะได้ รับความช่วยเหลือจากเพื่อนนะครับต่างเพศหรือว่านะครับติดต่องานจาก กับเพื่อนต่างเพศจะดีมากๆนะครับมีผู้ใหญ่ให้การดูแลอุปถัมภ์นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับถือว่าการเงินดีมากครับนะและจะได้โชคลาภมา ก้อนโตๆเลยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับนะออกกำลังกายกันหน่อย ความรักคนโสดวันนี้คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจจะได้พบเนื้อคู่หรือความรักที่จริงจังคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณจะได้รับของขวัญของรางวัลหรือความรักกับแฟนนั้นจะได้รับข่าวดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธินะถวายสังฆทานแล้วก็ สวดมนต์นั่งสมาธิกันเยอะๆนะครับเสริมดวงเสริมโชคลาภนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่นะ5ถ้วยเป็นไพ่ที่จมอยู่กับอดีตต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียดนะครับปัญหาที่ เรากลัวเพราะว่ามันเคยมีบทเรียนจากอดีตมาแล้วต้องใจเย็นๆนะครับอาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างมันดีขึ้น การเงินก็เช่นกันนะครับบางทีนะครับสถานการณ์รอบๆตัวนั้นมันดีอยู่แล้วล่ะแต่เรามักจะเครียดและกังวลมากเกินไปนะสุขภาพนะครับระวังในเรื่องของอาการเครียดลงกระเพาะอาหารลำไส้ไม่ค่อยดี ความรักคนโสดนะวันนี้ยังไม่เปิดใจให้ใครเพราะยังเกรงกลัวความรักที่จะเข้ามาอยู่นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักคุณกังวลกับเรื่องของอดีตมากเกินไปต้องไว้ใจกันหน่อยนะครับถึงจะดี วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับแล้วก็ถวายสังฆทานยานะครับ ให้กับพระด้วยก็จะได้เสริมโชคเสริมลาภนะครับนะของตัวคุณเองท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่นะครับ 5ไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นดูโดยภาพรวมนะครับวันนี้งานจะยุ่งเหยิงสักหน่อยนะครับต้องค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้ดูยุ่งเหยิงดูวุ่นวายนะครับวันนี้ต้องจัดระเบียบในเรื่องของการใช้จ่ายหน่อยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังอาการปวดท้องนะครับโรคกระเพาะโรคลำไส้ความรักคนโสดนะครับในวันนี้ให้ระวังรถไฟจะชนกันนะครับ คนที่มีคู่ให้ระวังความคิดความเครียดนะครับมันจะทำให้ความรักของคุณดู วุ่นวายดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องทำใจเย็นๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับแล้วก็อย่าลืมไปทำบุญนะครับถวายสังฆทานยาหนังสือธรรมะกับพระท่านด้วยนะจะได้มี ความเป็นมงคลมีบุญบารมีเปิดโชคลาภได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ไปกันแล้วนะครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ